ถึงแม้รัฐบาลไทยจะมีแผนในการฉีดวัคซีนแต่ถ้าประเทศเพื่อนบ้านยังไม่ได้ฉีดวัคซีนความเสี่ยงก็อาจจะยังมีอยู่โดยเฉพาะบริเวณชายแดนนะครับอย่างชายแดนเมียนมาจุดนั้นหลายๆที่จะมีกลุ่มชาติพันธุ์ปักหลักอยู่อาจจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่นอกเหนือจากการที่รัฐบาลเมียนมาเขาจะให้วัคซีนจึงมีข้อเสนอจากนักวิชาการไทยที่อยู่ในพื้นที่ครับว่าน่าจะมีโควต้าวัคซีนสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ตรงนี้เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อครับ สบค.จังหวัดตากรายงานวันนี้ว่าพบผู้ติดเชื้อใหม่ 21 คนนะครับเป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศอยู่ในอำเภอแม่สอด 3 คนอำเภอพบพระ 12 คนและอำเภอแม่ระมาด 6 คนนอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 คนเป็นหญิงอายุ 48 ปีอาชีพขับรถแท็กซี่ติดเชื้อจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ทำให้จังหวัดตากมีผู้ติดเชื้อสะสมรวม 122 คนรักษาหายแล้ว 35 คนเสียชีวิตสะสม 2 คน หัวหน้าโครงการศึกษาความขัดแย้งทางด้านชาติพันธุ์คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดเผยว่ารัฐบาลเมียนมาสั่งซื้อวัคซีนโควิด -19 จากอินเดียแต่ประเด็นสำคัญคือการกระจายวัคซีนจะเป็นไปอย่างทั่วถึงหรือไม่โดยเฉพาะในกลุ่มชาติพันธุ์และประชาชนในพื้นที่ชายแดนมีความเป็นไปได้น้อยที่จะได้รับวัคซีนนะครับ มีข้อเสนอให้ทางการไทยพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือเพราะหากพลเมืองกลุ่มนี้ไม่ได้รับวัคซีนก็อาจจะส่งผลกระทบกับไทยครับ
บางทีเราอาจจะต้องร่วมมือกับพวกองค์การระหว่างประเทศองค์กรภาคเอกชนระหว่างประเทศที่เขาทำงานเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับ เพื่อหาช่องทางหรือว่ามาตรการที่จะสามารถทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้หรือว่ากลุ่มคนเหล่านี้ที่อาจจะไม่ได้มีสัญชาติของพม่าหรือแม้กระทั่งอาจจะไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยทำอย่างไรคนเหล่านี้นะครับได้รับวัคซีนด้วยผมคิดว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า ของรัฐบาลเมียนมาเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีมาตรการอะไรที่มันชัดเจน ถึงกรณีกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นก็เรียกเป็นปรปักษ์กับรัฐ
พลเอกยอดศึกประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานและรักษาการประธานคณะทำงานกระบวนการสันติภาพกล่าวว่าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยกองทัพและภาคธุรกิจระดมทุนจัดซื้อวัคซีนโควิด -19 จากประเทศจีนและอินเดียจริงนะครับและกลุ่มที่จะได้รับวัคซีนคือเจ้าหน้าที่ระดับสูงและประชาชนเมียนมาเท่านั้นส่วนกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับวัคซีนครับ